ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
การประเมินสายครูผู้สอนระดับปฐมวัย เพื่อขอรับรางวัล ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาววรรณาภูมิทรัพย์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อายุ สี่สิบสอง ปี บรรจุวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อายุราชการ หก ปี ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู อันดับคศหนึ่ง ไม่มีวิทยฐานะ สายครูผู้สอน ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง โรงเรียนวัดลานนาบุญ น้อมหงสเดชะอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขตหนึ่ง ด้านที่หนึ่ง จิตวิญญาณของความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและเมตตาศิษย์ โดยให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริม ให้กำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนแก่ศิษย์อย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าได้ถ่ายทอดค่านิยมและจริยธรรม ด้วยการแสดงตนเป็นแบบอย่างที่ดีอยู่เสมอ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกองค์กรวิชาชีพครู โดยการปฏิบัติตามเงื่อนไข ข้อกำหนดขององค์กร ร่วมกิจกรรมที่องค์กรจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือ แนะนำปรึกษา ช่วยเหลือแก่เพื่อนครู ตามโอกาสที่เหมาะสม ข้าพเจ้าเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ พัฒนาภูมิปัญญา และวัฒนธรรมไทย ด้านที่สอง พฤติกรรมกระบวนการ วิธีการ และผลงานที่แสดงถึงความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ มีความสามารถตามมาตรฐาน ด้านการจัดการเรียนการสอน การวิจัย ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม ข้าพเจ้ามีความเอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการ อย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าได้สร้างนวัตกรรม นับเลขแสนสนุก นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สองทับหนึ่ง คุณครูจึงคิดสื่อนวัตกรรมในการนับเลข และรู้ค่าจำนวน เพื่อให้นักเรียนสนุกกับการเรียนรู้ เด็กเกิดประสบการณ์จากการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ของนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียน รู้ค่าและนับจำนวนตัวเลขได้ ข้าพเจ้าได้เลือกใช้เทคนิคกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่มีความเหมาะสม ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลในสาขาวิชาที่สอน ทั้งในหนังสือ ระบบอินเทอร์เน็ต บทเรียนสำเร็จรูป โปรแกรมสื่อ หนังสืออีบุ๊ก PowerPoint โปรแกรม Meet การสอน มาประกอบแผนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดประเมินผลผู้เรียนตามสภาพจริง และเหมาะสมกับวัย มีการดำเนินการวัดประเมินผลด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียนที่มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านที่สาม พฤติกรรม กระบวนการ วิธีการ และผลงานที่แสดงถึงการใช้หลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ายึดมั่นปฏิบัติหน้าที่ตามหลักนิติธรรม กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานทุกคน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายด้วยดี ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารของทางราชการเป็นไปตามความถูกต้อง เพื่อประโยชน์สูงสุดของทางราชการ ข้าพเจ้าใช้หลักความมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน โดยเปิดโอกาสให้นักเรียน เพื่อนครู ผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการรับรู้ ข้าพเจ้าทำงานโดยยึดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และยังถ่ายทอดให้ผู้เรียน โดยฝึกให้ผู้เรียนรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โดยการทำโครงงานประดิษฐ์เศษวัสดุเหลือใช้ เป็นต้น ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ด้านที่สี่ รางวัลและผลงานเชิงประจักษ์จากการปฏิบัติหน้าที่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน นักเรียนที่มีผลการประเมินระดับปฐมวัย ตั้งแต่ระดับ สาม ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ผู้เรียนมีผลงานดีเด่น เป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดระบายสี ระดับชั้นอนุบาล สอง เนื่องในวันสุนทรภู่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้เรียนได้รับรางวัล ระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ระดับชั้นปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการต่อจิ๊กซอว์ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขตหนึ่ง ครูมีผลงานดีเด่น เป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ครูที่ปรึกษาโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ผ่านการประเมินเพื่อขอรับตราพระราชทาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โครงงานเรื่อง ความลับของดิน ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดสื่อ ประเภทสื่อประดิษฐ์ โครงการส่งเสริมการผลิตสื่อและใช้สื่อ นวัตกรรมการเรียนการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัล ระดับเหรียญเงิน การประกวดการแข่งขัน การปั้นดินน้ำมัน ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เกียรติบัตรรางวัลครูดีไม่มีวันลา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกียรติบัตรรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินทุกท่าน